มี offer มาแล้วฮะกับเปเรล่าไม่อยากขายเลยตัวเก่ง แต่ว่าถ้าให้ราคามาเยอะก็น่าสนใจฮะนี่ฮะมันบอกว่าควรจะขายได้มากกว่า ห้า ล้าน ซึ่งมันก็ให้มา ห้า ล้านพอดีนะก็น่าสนใจมากๆ คือขายได้ก็ขาย แล้วผมก็เดี๋ยวผมไปปั้นตัวใหม่เอาไม่เป็นไรฮะคือถ้าขายได้ราคาก็น่าสนใจ ผมว่า หก ล้านได้หกล้านหกล้านสองแล้วกัน <laughs> เอ้าจบเลยเวรกรรมเชียเอ้ยกูเสนอน้อยไปเหรอเรียบร้อยเลยฮะเปเรล่ากูเวรกรรมเลยอ้าวเฮ้ยโอ้เราน่าจะลองยื่นไปสักเจ็ดล้านเลยดีกว่าวะลงนี้เราลองเสนอไปเจ็ดล้านเลยแต่ไอ้สกอตต้าเนี่ยผมว่าสามล้านมึงน้อยไปน้องหกล้านเลยแล้วกัน คูณสองจาก Market Value ฮะคืออายุมันยี่สิบห้าก็ไม่ได้แย่มึงบ้าหรือเปล่า เสนอกูสามล้านเหมือนเดิมอ่ะกูลดให้กูลดให้กูเหลือห้าล้านเก้า สี่ล้านโอ้โอเคโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่แต่แต่กูต้องการห้าล้านเก้าอ่ะอ่ะกูขายห้าล้านหกเลยอ่ะนี่กูลดสุดๆแล้วเพราะกูจะเอาออกอยู่ดี โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันไม่ซื้อว่ะโอลูโกะทำไรลูกกูจะให้ยืมกูไม่กูไม่ขายไอโอลูโกะเนี่ยเผื่อไว้ก่อนไอพวกเอาเยาวชนไม่ขายเว้ยสเกลมีอะไรบ้างจ้ามาแล้วสิบสองตัวจากลีฝรั่งเศสนะ Showing Grade อ่ะไปลูก Showing Grade ไปลูก แซเอมิลี่ไหวหรอ นี่อันนี้ขึ้น and exciting prospect ด้วยอะหมายความว่ามีโอกาส overall แปดสิบห้า up เลยนะ แต่ไม่ถึง เก้าสิบ ก็คือ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เลยอะแต่เงินไม่น่าไหวนะแซเอมิลี่อะแต่ถ้าได้มานี่คือแบบจบเลยอะคุ้มเลยอะหรือเราต้องหาที่เป็น world class prospect ว่ะ เพราะว่าดูแล้วไอ้ first team prospect เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย ดูดิ อันนี้ world class เพราะฉะนั้นนะผมว่า instruction เราจบแล้วอะ first team อะที่เราคัดมาได้อะไม่มีใครมาเลย เพราะฉะนั้นเราเอาที่เป็น first team ออกไปเลยดีกว่า offer กับ Ward ฮะโอเคได้ได้ sell แล้วฮะ Ward โอ้ราคาน้อยมาก ลองคุยก่อน ถือว่าเป็นเงินแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกสำรองกองแกงฮะเก้าแสนไหวไหมอะมากกว่านี้ ไอ้น้องแปดแสนเจ็ดอะฮะกวนตีนะเนี่ยแปดแสนเจ็ดนี่แหละ tension ดูไม่เยอะมากฮะ ยังไม่เต็มหลอด เฮ้ย ไม่ได้หรอ ชิบหาย ผมน่าจะน่าจะลดว่ะ ผมโลภไปหน่อยว่ะ เรียบร้อยนะเปเรล่า แม่งเอ้ย กูต้องหา <laughs> กูต้องหา left back แล้ว <laughs> ขอดูหน่อยว่า จริง ๆ แล้วมันจะขายได้เยอะกว่านี้จริงๆไหมหกล้านสองเรา โอ้โหซีเชี่ย โอ้มันคนขายได้ตั้งเพิ่มได้อีกลักล้านหนึ่งเลยอ่ะ เวรกรรมเลยว่ะ จัสติน เสนอมาก่อน มึงเสนอมาก่อน market มันสี่ล้าน ผมว่าอาจจะขายได้เจ็ดล้านนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา sell on ไม่เอา sell on clause กูกูขายเจ็ดล้านนี่แหละลูกสี่ล้านแปด tension เริ่มใกล้ โอเค จบที่หกล้านแปดไป ไม่ได้แกทำอะไรผิดปะวะ <laughs> โอเค วัสการ์ดแก่แล้วด้วย ก็คงขายได้ราคาไม่ได้สูงกว่า Market Value ฮะ แต่ผมว่าสามล้านห้าได้ ไม่เอาไม่เอา อาจจะสูงไปหน่อยสามล้านสี่ โอเค จบ Scout Report มาแล้วจ้า มีใหม่จากลีกอังกฤษด้วย อุ้ย Exciting Prospect เลยเหรอ ลุย shortlist เลย Transfer Hub Exciting อีกแล้วฮะ โอเคฮะ มีคริสลิกกับฮาวิอิเลียนฮะ น่าสนใจมาก มาแล้วจ้า free agent อ๋อ ไอพวกนี้บางคนมันเซ็นไปแล้วฮะ ไวมาก โอ้โห โคตรแย่เลยว่ะ ไอ้นี่ ไอฮัสสันกูเนี่ย โดนอาร์เซนอลฆ่าไปแดกแล้วฮะ แต่มัน ยี่สิบ ล้านด้วยอะ stat ครบเดปายโอ้โห บาซ่าเซ็นนะซีเยสก็ท็อตแนมโหเสียดายว่า นาซาเลนโกวิ่งโอเค ผมว่าน่าสนใจ Recommend wage คือ สามหมื่นฮะ Rotation ไหวไหมอะ Important เหรอ เอ้ย Rotation ไม่ได้เหรอน้อง Sporadic ได้ไหม โอ้ย Important ก็ได้วะห้าปีไปเลย เอ้ยสี่ปีดีกว่า ไม่ต้องมี release clause ฮะ Recommend คือ สามหมื่น ดูค่อนข้าง demanding พอสมควรนะ ผมว่า สามหมื่นนี่แหละ เรียบร้อยจบเลย ไม่ต้องจ่ายค่าตัวฮะ จ่ายแค่ค่าเหนื่อยอย่างเดียว มาแล้ว ตัวแรกเรา เอาจริงๆก็คุ้มว่ะ แต่เสียดายมาก แต่ละตัวที่free agent นะ โดนดึงไปก่อนแล้วอ่ะ มาแล้วเซ็นสัญญาตัวแรก นาซาเลนโก free agent ไม่ต้องใช้เงินสักบาท เสียค่าเหนื่อยพอ Bargain nothing beat of transfer free เลเยสก็น่าเซ็น เพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะ เราเซ็นใครก็ได้เลยนะ ที่แบบโออเยอะๆแต่พวกที่มีทีมบอกว่าผมคงปล่อยนะ คนที่น่าสนใจอีกคนนึงฮะอาร์ฟิฟขอดูทีมตอนนี้ก่อน <laughs> คือ free agent เรามันแบบ overall ดีกว่า <laughs> ดีกว่า line up ทีมหลักเราด้วยซ้ำอ่ะ ผมว่าที่เราต้อง up คือเซนเตอร์แบ็กว่ะ ฟาตาวู ลืมไปเลย ผมว่าปีกเราไม่ต้องแล้วล่ะ ปีกเราพอแล้ว ส่วนที่เราจะต้องเพิ่มแน่ๆ ผมว่ากองหน้าขาดจริงๆ แคมเราให้เอลคันนุเป็นตัวหลักไปเลยฮะ เอา right back มาก็ได้นะคูริบารี่ก็น่าจะสำรองยาว โอลุโคเดี๋ยวเรายืม โอเค ขาด right back ขาด right back ผมว่าเลเยเนี่ยครบเครื่อง เอามาเป็นแบบสำรองเผื่อได้อะอาฟิฟกับอลิซิสเวกาเนี่ยน่าจะพลาดไม่ได้ว่ะ ไอ้นี่ก็น่าสนใจฮะเดโก้ไลเนสอ่ะใส่ใส่ shortlist มาก่อน เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีหนึ่งเซ็นมาก่อนแล้วค่อยขายก็ได้ get ปะคือเราได้เงินฟรีๆเลยนะบอกตรง เพราะฉะนั้นฮะอาฟิฟมึงมามาอาฟิฟมึงมาเถอะนะ ผมเซ็นแม่งให้หมดเลยด้วย crucial เลยเหรอ ก็ได้อืมอ่า crucial ไป crucial ไปปีสี่ปีไม่แย่สี่ปีไม่แย่ ไม่เอา release clause โอเค ผมจะลองเสนอให้มันน้อยกว่า recommend อ้าว จบเลย เอาแสดงว่าจะได้รู้ไว้ฮะ ว่าเซ็นสัญญาเนี่ย กับ free agent เนี่ย ค่าเหนื่อยให้ต่ำกว่าที่ recommend ได้ฮะสวัสดีจ้าอาฟิฟจ้า free agent ฟรีฟรี free agent ฟรีฟรีเอาฮะ ไล่เซ็น free agent ให้หมดฮะ แต่เสียดายหลายตัวมากที่เราพลาดไปฮะเวก้าฮะ important ไหวไหมลูก crucial อีกอะเอามาก่อน เดี๋ยวไม่ชอบกูว่าขายสี่ปีแล้วเนาะโอเค ขอลองสี่หมื่นดิ สุดยอด โอ้โห เยี่ยมจริง ๆ เยี่ยมจริงๆรัวๆเลยเว้ย free agent กูเอาไว้คุ้มอะเลเยสฮะ important ได้ กูไม่ติด แต่ลองลอง rotation ก่อนไหม โอเค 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 กู กูไม่ ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรสี่ปี ดีดีกำลังดี สองหมื่นสี่แต่ signing bonus อะไรเยอะมากเลย ไม่เอาได้ไหม กู กูไม่เอาพวกโบนัสอะอ่ะ กู signing bonus ห้าหมื่นแล้วกันนะ แต่กูให้มึง เวทเยอะกว่า โอ้ย เรื่องมากซะด้วย กูให้มึงได้แสนหนึ่งสามหมื่นเลยอะโอเคไหม โอเค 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 จบจบจบที่สามหมื่นฮะหวัดดีจ้า เซ็นรัวๆฮะ เราเหลือคนนึงได้เอาจริงเนี่ย เซ็นมาแล้วก็ขายต่อ ดูทรงละ important ก็ rotation ไหวไหม อ่าโอเคโอเค เรื่องมากอีกสี่ปีก็ไหวอยู่เนาะ โอเค โอ้โห เยอะจัง กูไม่ต้องการใช้โบนัส เพราะว่า signing bonus มันไปหักกับ budget มึงเข้าใจไหม อีดอก โอ้ย อ่ะ กูให้มึงสามหมื่นสองเลยอะแต่กูไม่เอาโบนัสอะกูไม่ให้โบนัสมึงอะหกหมื่นเลยอะนี่กูลงทุนแล้วเนี่ย เออ จบ อีฮาเดียโก้ไลเนสฮะ เอาไว้คุ้ม เอาไว้คุ้ม โอเค free agent เราพร้อมแล้ว ตอนนี้ ตัวที่เราแบบเล็งไว้ ที่เราต้องการจริงๆ คงจะเป็นบอนนี่ บอนนี่น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นมาดูกันที่ Transfer Hub ฮะ Market Value อยู่ที่ แปด ล้านฮะ น่าจะซื้อได้ใน แปด ล้าน สอง ลองยื่นดูก่อน แปด ล้านเถอะ เอ้า ซื้อเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่กวนตีนปะเนี่ย รับเลยฮะ แปด ล้าน กูยื่นห้อยไปเหรอวะ หรืออะไรวะ เวชเนาะ เรามาคุยกันเรื่องค่าเหนื่อย อ่าฮะ important กูให้มึงได้ important ให้ได้อะห้าปีเลย ดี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 อยู่กันยาวๆ release clause ไม่เอา ดีมาก โอเคสองโหยหาเอ้ยกวนตีนอีกแกกูไม่ต้องการใช้อ่ะ กูไม่ต้องการใช้ budget อ่ะ กูจะหมดแล้วมึงเห็นกูไหมเนี่ย เฮ้ย กูเหลือแปดล้านแล้วเนี่ย อีบ้า กูให้มึงสี่หมื่นเลยอ่ะ กูลงทุนมากเลยเนี่ย ดูซิกูลงทุนขนาดไหน อีเวนว่าให้เยอะไปด้วย โอ้โห เรตติ้งอยู่ที่ A อ้าว โอเคฮะ โอเค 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 อ๋อ จริงๆ แล้วเอาได้มากสุดคือเจ็ดล้านหก เอาได้แบบต่ำสุดอะแต่ผมว่าก็โอเคแล้วล่ะ นักเตะเราเยอะแล้ว เราต้องขายทิ้งละ โอเค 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 พอได้ free agent มาแล้วทีมดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ โทมัสเราน่าจะปล่อยยืมได้ฮะ อุ้ย กดผิด เอาขายไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อ ขายไม่ได้เว้ย ถ้ามาจาก free agent ปล่อยยืมได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นอาจจะขายมาวดีวดีไปก่อน offer ฮะ มากับจัสตินฮะ เอานัสเซ เอานัสเซ เอานัสเซอร์ ทีมโรนัลโด ก็คงขายแบบ up มากกว่า market ไปได้เยอะ หกล้านไปลูก เยี่ยมยอด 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 อาจจะเอาจริงอาจจะขายได้แพงกว่านี้ เพราะว่ามันรับเลย ไม่เป็นไรฮะ เอาออกไปก่อน อ๋อ นี่มาลากอนมาแล้ว สิบเอ็ด ล้านฮะ เอามาก่อนดีกว่ามา important ได้อยู่นะ คูเชียวอีกแกอีห่าโอ้ย เรื่องมากอีกแกกู อันเนี้ยกูให้มึง สองหมื่นแปดเลย โอเค จบ ไม่ได้ไม่ต้องเถียงกันด้วย มาฮะ free agent ตัวสุดท้ายของเรา หลุยส์ มาลากอน Nothing beats a free transfer จ้า โอเค ส่วนแก๊งนี้เรารอ scout วันนี้น้องน่าจบแล้วฮะแทนแทนเวสเตอร์การฮะ สามล้านสี่ ราคาดีไหมดีนะโอเค บี บี ไม่แย่ไม่แย่แต่เอาจริงได้มากกว่านี้อ๋อมันแค่สี่แสนแล้วอ่ะมัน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 ห่างกันไม่เยอะแล้วโอโคลี่อ้าวชิบหายแล้วโอโคลี่กูต้องให้โอโคลี่อย่าเล่นเพราะว่ามัน potential เยอะและแฟร์เนี่ยต้องเป็นสำรองโอโคลี่ผมพักผ่อนแล้วกันนะคือกูกูไม่ขายมึงอ่ะโอโคลี่อ่ะสเกลมาแล้วทีมลีกสเปนจ้า สิบห้าตัวเน้นๆเฮกเตอร์ฟอร์ดเฟอร์มินอุ้ยเฟอร์มิน exciting แต่ผมว่าแพงแน่เลยว่ะเฟอร์มินเนี่ยห้าสิบสี่ล้านเออกู bye bye หรอก <laughs> กูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นอะนะเจซุสโรดิเกส exciting อุ้ย shortlist ก่อนเลยดากะมาแล้วจ้าลีดยูไนเต็ดเสนอมาผมว่าสามล้านหกเป็นไปได้นะ อ้าวจบเลยไอเชี่ยไวมากชิบหายแล้วกูขายอะไรกูทำอะไรผิดกูปะเนี่ย หรือต้องขายเออไม่รู้ว่า <laughs> กูทำอะไรผิดปะวะ bye bye จ้า เจมส์จัสตินไปเอานะเซอร์ไปเล่นกับโรนัลโดไปลงบีแล้วขายได้มากกว่านี้อีกเหรอหกล้านแปดเหรอโอ้โหเชี่ยไอ้พลาดนะเนี่ยโกดิ้งผมไม่ต้องการที่จะให้มันยืมแล้วซื้อต่ออ่ะคือผมอยากได้ให้แบบยืมออลลี่สวอนซีพอไว้ตังอยู่มั้งสี่สิบไปลูก โอเคเยี่ยมยอดกูจ่ายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมากดากาคุยอยู่คิดเส้นเส้นกูไม่ขายอีห่ากูสี่ล้านเก้านี่กูลดสุดๆแล้วนะโอ้โหไม่ให้โอเคเรื่องของมึงอีห่ากูตีนแต่นี่ราคาถูกมากแล้วมันดันเป็น exciting prospect อ่ะหมายความว่ามันมีโอกาสขึ้นไปแปดห้าอัพเลยอ่ะ ต้องเอาว่ะลองยื่นสามล้านก่อน นี่กวนตีนนะเนี่ย มีหักมีขอห้าหมื่นด้วย เออจบจบห้าหมื่นห้าไปลูก สุดๆละ เยี่ยมยอดตัวโคตรถูกโคตรดีโอ้เอาสองล้านห้าได้ด้วยเนี่ยเกินไปวะเรายังไม่ได้เล่นสักเกมเลยเนี่ยแหมสุดยอด Golding มาอีกทีมฮะ ไม่ใช่สวอนซีรอบนี้เป็นลีกอะไรไม่รู้ฮะ Fortuna Düsseldorf โอเคห้าสิบห้าสิบ จบต้องการแค่นี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Golding แล้วฮะว่ามันจะตัดสินใจกับทีมไหนฮะสวอนซีหรือว่าจะทีมสีแดงๆนี่นะเฟสเฟสมาแล้วสามล้านแปดสี่ล้านแล้วตัดจบ สี่ล้านแล้วตัดจบ จะมาสามหกอะไรล่ะเฮ้ย เออจบฮ่า โอเคเรียบร้อยวอร์ดมาแล้วเวสต์บอมวิชอัลเบียนขายคงขายไม่ได้เยอะฮะเอาจริงๆนะแปดแสนนี่แหละ เรียบร้อยฮะจบอีนี่น่าสนใจมากฮะโอ้โหสามล้านเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็น exciting prospect หมายความว่ามึงมาเทพแน่นอนเพราะฉะนั้นลุยเลยฮะสองล้านสี่ไป ไม่ต้องหลอก sell clause อะ เอาเลย จบ ห้าปีไปเลยน้องอยู่ยาวๆเจซุสโรดิเกสหนึ่งหมื่น ท้วนอ้าวเชี่ยโดนปฏิเสธเลยเอามากกว่านี้เหรอแต่ก็ควรให้มากกว่านี้แหละวะเราเราเราใจร้ายกับมันไปให้สักหมื่นห้าฟานเชสน่าสนใจมากเราลุยกับฟานเชสดีกว่าคือมันก็แพงนะเอาจริงๆอ่ะซึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก้าล้านสามอยู่ที่นี่แหละ no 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 เก้าล้านห้าไป เคเคเคจบจบได้อยู่แล้วหมื่นหกฮะ ผมว่าเสนอสักสองหมื่นก็น่าจะได้อยู่นะสองหมื่นสองเยอะอยู่นะ เคเยี่ยมยอด จบจบไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเถียงกันเข้าเลย ไม่เหมือนอีนั่นเจซุสโรดิเกสนะ แต่ก็แอบเสียดายว่ะ คือมัน exciting prospect เลย คือมันตัวเทพอะไว้รอโอกาสหน้าฮะ ไม่รู้มันจะหลุดมาให้กดอีกหรือเปล่าฮะเจซุสโรดิเกสแต่เงินเราหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เราต้องขายตัวให้ได้แล้วอะดาก้าฮะลีดยูไนเต็ด โอเค A ด้วย เยี่ยมยอด โกดิ้งยืมตัว สิบสอง เดือน โอ้ โคโมฮะ โคโม พูดถึงโคโมนึกถึงตัวหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ว่า ราคาจริงๆมันเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าสนใจมากฮะนีโก้ปาร์ตเพราะมันเนี่ย exciting prospect ด้วยอ่ะ แต่ผมว่ามันแพงแน่เลยว่ะ เดี๋ยวต้องลองลอง scout ดูก่อนว่ามันจะราคาเท่าไหร่ bye bye จ้า ใครแล้วเนี่ย แดนนี่วอร์นะ goalkeeper เรา มา เรามาดูกันกับ Pre-Season Tournament ฮะ เราจะไปเล่นกับอันไหนดี เราก็คงเล่นตัวที่เป็นเจอทีมกากาก่อนละกันนะฮะ อันนี้สามล้านเก้าแต่เจอโหดสุดก็น่าจะเป็น โคโมฮะวิยาเรียลสตุตการ์ดคงต้องเอา อันนี้ดีกว่าสองล้านหกลีกสเปนส่วนใหญ่ เอาอันนี้ดีกว่าดูโอเคสุด European Shield ฮะ